何？
No, God!
ช่วยยายหน่อยนะจ๊ะ ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ยายด้วยนะจ๊ะ
รอก่อนนะ ยายแกนนี่ ฉันจะไปช่วยเดี๋ยวนี้แหละ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกม Toilet War นะคะ เกมนี้นะคะก็จะเป็นเกมมือถือยิงปืนค่ะ ที่ให้เราสวมบทบาทเป็น cameraman ไปทำสงครามกับเจ้าตัวโถส้วมนะคะ เพื่อไปช่วยคุณยายแกนนี่นะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเมนี่จะเจอเจ้าโถส้วมหน้าตาแบบไหนบ้าง งั้นไปดูเมย์เล่นกันเลยดีกว่าค่ะ นี่นะ โอ้โหโถส้วมมีขา โอ้ my god แกคิดว่าจะช่วยแกนี่ได้เหรอฝันไปเถอะ นี่นะ ไปคุยกับรากมะม่วงเถอะ โอ้โห ทุกคนตรงโน้นก็มีเจ้าตัว Skibidi เต็มไปหมดเลยค่ะทุกคน มีตั้งหลายตัวนะแต่ผมก็จัดการไปหมดเรียบร้อยแล้วหุยเจอแสง ดูซิว่าเราจะได้อะไร เก็บเลย โอ้ได้ลูกกระสุน โอ้โห เจ้าตัว Skibidi แน่ๆเป็นไง ก็มาดิครับ จะมากี่ตัวก็ไปคุยกับรากมะม่วงเลยครับ นี่เปียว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 ตายให้หนอนกินไปเลย ตรงนั้นอีกตัวหนึ่งเปียว เอาละเรามาดูถนนสายนี้ เฮ้ยเจ้าตัวเล็กเจ้าตัวเล็ก โอ้โห มันวิ่งมาไวนี่นะ โอ้โห บอกเลยว่า ตรงนี้ถนนสายนี้นะคะ มีแต่เจ้าตัว Skibidi Toilet ตัวแปลกๆเต็มไปหมดเลยค่ะ นั่นเราต้องเก็บของวับโอ้โห เฮ้ยเจ้าเตี้ย เจ้าเตี้ย เจ้าเตี้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็นนี่นะระเบิดหัวกับสมองไปเลย เอาล่ะเราก็ตามหาคุณยายแกนนี่ โอ้โห ตรงนี้ มี Skibidi Toilet กินตำรวจเข้าไปดูเด้หัวเป็นตำรวจ แต่ตัวเป็นโถส้วม เอาละเราวิ่งมาไกลละเจอถนนอีกสายหนึ่งโอ้โหมาแบบใส่แว่นเลยเฮ้ยใจเย็นๆอย่าลุมโซมคอยอย่าลุมโซมคอยใจเย็นครับนี่แน่เปียวเปียวเปียวเอาละเราก็ตามหาแกนนี่ต่อฮัลโหลคุณยายแกนนี่ where are you โอ้โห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 ดูเจ้าตัวนี้ดิโอ้โหตอนนี้ก็พยายามหาเพื่อนที่ถูกจับตัวไปนะ นั่นเหมือนจะเจอบอสค่ะทุกคน โอ้ my god เจอบอสเหรอเนี่ย โอ้โห ลูกสมุนเต็มไปหมดเลย มันปล่อยลูกสมุน มาครับทุกคนอุ้ยมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วว้าย เกือบไปแล้วเกือบถูกสอย นี่แน่นี่แน่ก็มาดิครับก็มาดิครับว้ายโดนแล้วครับโอ้ยใจเย็นใจเย็นพี่หัวล้านใจเย็นครับอย่าทำคอยนี่เป็นไงเรียบร้อยนั่นคุณยายแกนนี่หรือเปล่าเนี่ย ใช่หรือเปล่าขอบใจมากเพื่อนอ้าวไม่ใช่คุณยายแกนนี่นะคะทุกคน <laughs> จะมาช่วยแกนนี่เหรอฝันไปเถอะข้ามศพฉันไปก่อนโอ้โหเราก็มาเจอบอสอีกตัวหนึ่งแล้วค่ะทุกคนมันใส่ถุงตีนปิดหน้าปิดตานะคะ Help me please Help me please โอ้ยโอ้ยเก็บกระสุนก่อนเก็บกระสุนก่อนกระสุนหมดโอ้ยมันตามมาไหมอุ้ยมันตัวใหญ่ครับผมมันเข้ามาซอกหลืบ ไม่ได้ครับนี่จังหวะนี้แหละเราก็ยิงเลยระดมยิงปิ้ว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 นี่เก็บกระสุนก่อนโอ้โหเจ้าตัวโถส้วมยักษ์ติดครับผมเราจะใช้จังหวะนี้แหละครับลุมยิงมันเลยโอ้โหรู้สึกว่าเจ้าตัวบอสตัวนี้จะอึดมากๆเลยนะคะทุกคนอ้าว พูดปุ๊บตายปั๊บเลยโอเคอันนี้เราก็สามารถมาซื้อปืนได้ตรงนี้นะคะอันนี้เราก็ตามหาแกนนี่ต่อไปค่ะเรายังไม่เจอแกนนี่เลยโอ้โหตรงนี้เต็มไปหมดเลยค่ะทุกคน เอาล่ะเราก็กำจัดเจ้าพวกสมุนของ skibidi toilet ให้ หมดเลยครับนี่เป็นไงตายนอนกินเก็บพยาบาลก่อนนี่เพิ่มเลือดจากนั้นเราก็เก็บกระสุนครับผมชวับนี่ว้ายเจอใบเลื่อยเลยเฮ้ยมาจากไหนฟะเนี่ยโอ้โหตัวนี้โหสุดๆเลย เอาละเราก็มาช่วยแกนนี่ต่ออ้าวไม่ใช่แกนนี่
ขอบคุณสมาชิก VIP ที่ช่วยสนับสนุนช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราทำตอนใหม่ๆออกมาด้วยนะคะ